โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีไม่ใช่โอเคก็กลับมาพบกับผมนอนที่303นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวผีสี่ภาคนะครับผม ชุดผีเรื่องผีๆรอบโลกผีสี่ภาคนะครับ นี่ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม นี่ครับผีครับตรงนี้ก็เขียนว่าการ์ตูนความรู้วรรณกรรมนานมีบุ๊กส์ นี่ครับ ดูกันเองเลยนะครับผม ผีสี่ภาคคงจะรู้แล้วว่าเป็นประเทศอะไร ถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูธงชาตินี้แล้วกัน ธงชาติที่พวกเราอยู่กัน อันนี้ก็คนที่แต่งเรื่องก็คือ นที สิวิมลผมอ่านชื่อ ผมไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่ามันอ่านยาก คนวาดภาพก็คือศิรินนะครับ เคย นี่เขาก็ผมไปซื้อที่ซีเอ็ดบุ๊กที่ บิ๊กซีมาครับเขาก็ห่อปกมา เดี๋ยว ผมแบบเปรียบเทียบกับครอบครัวตึกเนินแล้วกันนะครับผม โอเคนี่คือครอบครัวตึกเนินนะครับ นี่เขาก็แถม อันนี้ผมไปซื้อที่ ซีเอ็ดบุ๊กหรือว่า B2S มาก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่ B2S เนี่ยเขาจะห่อปกมาไม่ดีเลยนะ คือแบบ เวลาห่อมันจะเป็น มันแบบมันเหมือนมันใหญ่เกินอ่ะอันนี้ก็ประมาณพอดีเลยนะครับ นี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับนี่ก็เขาก็แถมที่คั่นหนังสือมาด้วยนะครับผมไม่ใช่ผมกระดกลิ้นไม่เป็นนะเมื่อกี้ผมอยากพูดอย่างนี้เองโอเคหลบไป โอเคก็เป็นอย่างนี้นะขอปอห่อปกได้เนียนมากนะครับผม ไปดูหน้าต่อไปกันเลย นี่ครับก็เป็นผีครับ เอ้ย แล้วก็นึกว่าอะไรแล้วก็ทำนำสำนักพิมพ์นะครับ ก็เขียนเกี่ยวกับ ผีก็ เกี่ยวกับในนี้แหละมั้ง ผมก็ไม่ได้อ่านนะผมจะอ่านในเรื่องเลยนี่คำนำนักเขียน นี่ นท ตี ชื่ออ่านยากจัง หรือว่าผมอ่านไม่รู้อ่านไม่เป็นก็ไม่รู้นี่ครับ นี่ก็ศิรินผู้วาดภาพนี่ก็สารบัญนะครับผม ก็มี เดี๋ยวก็มีเยอะมากเลยนะครับดูดิ เดี๋ยวผมขอนับก่อนสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกัน โอเคครับก็มี41ตอนนะครับผม แต่ว่า ตอนพวกนี้มันจะแบบตอนสั้นๆนะผมไม่กี่หน้าเองนะครับ ไม่เกิน10หน้ามั้งนะครับผม นี่ก็เป็นตอนแบบนี้นะนี่สมมติมันนี่มันก็จะเป็นตอนแบบนี้นะครับถ้าเป็น สีนี่ นี่ถ้าเป็นตัวหนังสือธรรมดาแบบนี้แสดงว่าเป็นตอนแบบนี้นะครับโอ้ยแป๊บนึง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้า โอ้ยโอ้ย แป๊บนึงครับ แต่ถ้า เขาเขียนมาแบบนี้ก็แสดงว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเรื่องเล่าครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยชอบผมไม่อ่านนะครับเพราะว่าผมจะอ่านแบบธรรมดามากกว่านะครับ เดี๋ยวนี่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ตำนานพูดผีปีศาจไทยภาคเหนือนะครับผม นี่ก็ขอจะบอกว่าผีภาคเหนือมี ใครบ้างมีตัวอะไรบ้างก็จะเขียนประวัติไว้นะครับผม แล้วก็ขอจะวาดรูปมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไม่มีภาคกลางนะผมจำได้นะภาคเหนือมีภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับผม โอเค นี่ครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยนะครับ นี่ก็บอกว่าสถานที่หลอนสี่ภาค นี่ก็ลัดดาแลนด์ใครเคยดูเรื่องนี้มั่ง ครับผม เอาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ไปหาดูกันได้นะครับผมถือว่าน่ากลัวเลยอะหนังผีนะครับผม ก็ลัดดาแลนด์นี่มีอยู่จริง ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเค นี่ก็มีเกมให้เล่นด้วยนี่ครับ บอกว่าผีสาวก้างปอนช่วยกันมองหานกแสกมาน้ำบันไดด้วงงู นี่ครับมันจะเหมือนกับปลอมตัว <laughs> เป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่ปลอมตัวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างบอกนกแสกใช่ไหมครับนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าหายากกันเลยทีเดียวนะฮะ ลืมบอกไปดูเฉลยหน้า180นะจ๊ะ โอ้ย ดูเฉลยหน้า180นะครับผมนี่ก็เกมอีกเกมหนึ่งนะครับผม มีเลสซอนอยู่ในบ้าน ก็ให้หาเนี่ยครับผมก็เหมือนหน้าที่ผมให้ดูอันนี้ ครับผมนี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ ผมว่าผมสปอยเยอะเกินไปไหมเนี่ย แล้วก็มีให้จับผิดภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเพราะว่ามันก็มีเยอะเลยเรามาดูข้างหลังกันบ้างครับ นี่ข้างหลังก็บอกว่าพบกับเรื่องเล่าสุดหลอนจากตำนานผีสี่ภาคของไทย รวมถึงพูดผีปีศาจและสิ่งลึกลับที่เล่าขานมันกันมาตั้งแต่โบราณมีพวก แบบเรื่องเล่า ว่าผีปีศาจก็ อะไรอ่ะนี่ครับนี่พวกผีตะโขนอะไรประมาณนั้นนะผม ก็ราคา165 บาทนะครับ เดี๋ยวผมว่ามันผมรู้สึกว่าผีสี่ภาคนี้มันจะ ถูกกว่าผีข้างบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอตัวไปนับก่อนนะครับผม ผีข้างบ้าน175 บาทนะครับ นี่ครับ กับบาร์โค้ด ก็ผมแนะนำให้ซื้อที่ CS Book นะครับ เพราะเขาจะห่อปกได้ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ มีหลายตอนอยู่ ครั้งหน้าผมจะซื้ออะไรมารีวิวก็ติดตามชมกันนะผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์ ใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าอยากแบ่งปันคลิปให้ เพื่อนๆดูหรือใครก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่เป็นปุ่มสีแดงด้วยนะครับก่อนครับผม โอเค